ด่วนอย.เตือนผู้ปกครอง ระวังขนมแบบนี้ อย่าซื้อให้ลูกกิน เสี่ยงอันตรายถึงชีวิต ขนมอะไรดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือนผู้ปกครองระวัง เยลลี่ผสมใบกัน เด็กไม่ควรกินเสี่ยงอันตรายถึงชีวิต สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.ห่วงใยผู้บริโภค จากกรณีเด็ก4 ขวบถูกพาส่งโรงพยาบาล หลังพบกินเยลลี่ที่มีส่วนผสมของใบกัน ที่ลักลอบนำเข้ามา ซึ่งเด็กไม่ควรรับประทาน พร้อมระบุว่าผลิตภัณฑ์อาหารที่มีส่วนผสมของใบกัน จัดเป็นอาหารที่ต้องได้รับอนุญาตเลขสารบบอาหาร ซึ่งต้องผ่านการประเมินความปลอดภัย โดยมีปริมาณสารเตตราไฮโดรแคนนาบินอล THC อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค THC ต้องไม่เกิน 1.6 มิลลิกรัมต่อขวดต่อกล่องต่อซอง และเข้มงวดในการพิจารณาสูตรส่วนประกอบ รวมทั้งผลตรวจพิสูจน์ปริมาณ THC กำหนดให้ฉลากผลิตภัณฑ์แสดงข้อแนะนำการบริโภคเพื่อความปลอดภัย และแสดงข้อความคำเตือนที่เห็นได้ชัดเจนบนฉลากผลิตภัณฑ์อาหารที่มีส่วนผสมของใบกัน ขอเตือนผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลาน ห้ามเด็กกินเยลลี่ผสมใบกันที่ลักลอบนำเข้า เสี่ยงอันตราย โดยสังเกตบนซองขนมไม่มีฉลากภาษาไทย พบภาพสัญลักษณ์หรือข้อความเกี่ยวกับใบกันเช่น ภาพใบกัน ข้อความคานาบิสหรือ CA หรือ THC อย่างไรก็ตามเยลลี่ผสมใบกันที่ผลิตในต่างประเทศชื่อ Trolli Sour Watermelon SHARKS เป็นอาหารที่ห้ามนำเข้า หากพบการลักลอบนำเข้าอย่างผิดกฎหมาย จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปี และปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท กรณีพบการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายจะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดทันที สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ